ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินงาน ดังนี้ บทที่ หนึ่ง ข้อมูลสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ โดยมีนายปราศัย มณีวรรณ เป็นผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน บทที่ สอง สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา เนื่องจากผู้เรียนส่วนใหญ่เป็นผู้เรียนที่เคยผิดพลาดและออกกลางคันในภาคการศึกษาปกติ และมีช่วงวัยที่แตกต่างกัน ส่งผลให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนเข้าไปหายาเสพติด บทที่ สาม ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้แต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว เพื่อดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว ดังนี้ หนึ่ง ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลวานรนิวาส สอง ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลนาคำ สาม ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลนาซอ สี่ ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลขวากาด ห้า ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลศรีวิชัย หก ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลคอนสวรรค์ เจ็ด ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลเดื่อศรีคันชัย แปด ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลอินแปง เก้า ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลหนองแวง สิบ ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลหนองแวงใต้ สิบเอ็ด ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลกุดเรือคำ สิบสอง ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลคูสะคาม สิบสาม ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลหนองสนม สิบสี่ ห้องเรียนสีขาว สกรระดับตำบลธาตุ สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้จัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาวดีเด่น จำนวน สิบสี่ ห้องเรียน สกรระดับอำเภอวานรนิวาส มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มีการกำหนดนโยบายและประชุมชี้แจงนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษา มีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้เรียน มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อม สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้จัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย ติดเครื่องหมายห้ามสูบบุหรี่ ให้เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าสถานศึกษา มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน มาตรการที่ ห้า ส่งเสริมให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา มาตรการที่ หก ครูมีการติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียนไม่ให้สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าและไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในและนอกสถานศึกษา มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและชุมชน บุคลากร สกรอำเภอวานรนิวาส ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้สร้างความตระหนักในเรื่องของยาเสพติดให้กับชุมชน สกรระดับอำเภอวานรนิวาส จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด หนึ่ง การจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโทษและพิษภัยของยาเสพติด สอง โครงการอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One สาม โครงการแข่งขันกีฬาสกรเกมต้านยาเสพติด สี่ โครงการค่ายยุวกาชาด ห้า โครงการอบรมเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา สกรระดับอำเภอวานรนิวาส มีนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คน ครูมีการบันทึกสอบถามและบันทึกเยี่ยมบ้านนักศึกษาเป็นรายบุคคล สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยการดำเนินการให้ผู้เรียนกรอกแบบประวัติและแบบบันทึกตรวจสุขภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา สกรระดับอำเภอวานรนิวาส มีการคัดกรองผู้ที่ใช้สารเสพติด และส่งต่อให้หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขเพื่อทำการรักษาและบำบัดต่อไป สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษาเพื่อดูแลและรับฟังปัญหาของนักศึกษาและผู้มาใช้บริการ มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สกรระดับอำเภอวานรนิวาส จัดให้มีตู้เสมารักษ์ไว้ในสถานศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ การรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร และจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และมีการรายงานผลการป้องกันและการปราบปรามยาเสพติดในสถานศึกษา สกรระดับอำเภอวานรนิวาส มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อดำเนินงานป้องกันยาเสพติด โดยมีการจัดตั้งชุมนุมชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา มีสมาชิกเป็นนักศึกษาสกรระดับอำเภอวานรนิวาส มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ประชุมชี้แจงนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงาน และได้แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จำนวน สิบสี่ ห้องเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่และอบายมุข ดังนี้ สถานีตำรวจภูธรทั้งสามแห่งในเขตอำเภอวานรนิวาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม โรงพยาบาลวานรนิวาส สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวานรนิวาส องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอวานรนิวาส และสถานศึกษาต่างๆ มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง โครงการอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สอง เข้าร่วมโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ สาม โครงการบำบัดยาเสพติดในพื้นที่ที่แพร่ระบาดยาเสพติด สี่ ร่วมโครงการป้องกันยาเสพติดในชุมชน ห้า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวานรนิวาส และโรงเรียนบ้านขัวก่าย ได้ส่งเสริม สนับสนุน และร่วมจัดกิจกรรมกับสกรระดับอำเภอวานรนิวาส สกรระดับอำเภอวานรนิวาส มีการกำกับ ติดตามดูแลช่วยเหลือ จัดให้มีนักศึกษาแกนนำ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และได้รายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ใช้แบบสถานศึกษาสีขาว สอง และแบบสถานศึกษาสีขาว สาม สรุปผลการดำเนินงาน ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข บทที่ สี่ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ทำแผนผังโครงสร้างห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว จำนวน สิบสี่ ห้องเรียน เพื่อดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยให้กลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มแกนนำในทุกระดับดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านการเรียน เพื่อลดปัญหาการหนีเรียน เฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และมีการบันทึกการปฏิบัติงานของแกนนำสี่ฝ่าย สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้จัดทำโครงงานห้องเรียนสีขาวปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดยาเสพติด ปลอดสื่อลามกอนาจาร ปลอดการพนัน และปลอดการทะเลาะวิวาท เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการทำงานด้วยตนเอง หรือร่วมฝึกทักษะในการทำงานเป็นกลุ่ม และเข้าใจถึงโทษของยาเสพติด บทที่ ห้า ผลงานดีเด่น สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้ได้รับรางวัล และมีผลงานดีเด่นอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้มอบรางวัล ห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาวดีเด่น จำนวน สิบสี่ ห้องเรียน นายวัชรพล พรหมมี ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนายโมจิน ล่าจันทะ ได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธิชัย พิษคำ นายจตุพร ฝ่ายอิน นายสถาพร ศรีสถาน และนายอดิศร กองวง นักศึกษา สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬา สี่คูณสี่ร้อย เมตร สกรเกมครั้งที่ แปด ในระดับกลุ่มสนม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราศัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้รับรางวัลให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพด้านผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางจิราวรรณ สอนสมนึก นางสาวรัตนาบุญเทพิน ครูกศน.ตำบล และนางศิริการชัยเชษฐ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพด้านการศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบแปด สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม สำหรับนักศึกษาสกรระดับประเทศ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นสถานศึกษาต้นแบบต่อเนื่องในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สกรระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จึงทำให้บรรลุเป้าหมาย ทำให้เด็กและเยาวชน ประชาชนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ เพื่อคืนความสุขให้กับครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาต่อไป